เต็มแล้วนะครับ ไม่ถึงนาทีนะครับ เราก็เอา หนึ่งหมื่นห้าร้อย ลิตรนะครับ หารด้วย สี่สิบ นะครับ ก็จะได้เท่ากับจำนวนนาทีมานะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณ สี่ชั่วโมง ยี่สิบสอง นาทีนะครับ น้ำถึงจะเต็มทั้งสามถังนะครับ สามร้อยห้าสิบ วัตต์ ยี่สิบสี่ โวลต์ หก ใบพัดนะครับ รูปการต่อนะครับ ด้านบนก็เป็นเหมือนหนังสือเป็นโค้ดรุ่นนะฮะก็ตรงอยู่ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปลองกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ อ๋อ นี่คือเขาให้ต่อแบบขนานนะฮะ ต่อแบบขนานนะครับ อนุกรมไม่ได้นะครับ แผงโซลาร์เซลล์ก็ต้องขนาด สองร้อยห้าสิบ วัตต์ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าสเปคของปั๊มตัวนี้ใช้ สามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ อันนี้ ขนาดของเขานะครับ เท่าไหร่แล้วนี่ เอาเลท หนึ่งจุดสอง นิ้ว นิ้วสองนะครับ เดี๋ยวจะลองเอามาใส่ดูนะ Mtec ยี่สิบสี่ โวลต์เหมือนกันนะครับทำการอัปเกรดนะครับ อันนี้เปลี่ยนเป็น brushless นะครับ อันนี้มันสเปคมันเขียนว่า Solar ดี ซี Brushless Deep Well นะครับ ส่วนตัวนี้ ส่วนนี้สเปคมัน คือเออเขียนว่า ดี ซี Bus Deep นะครับ Well Pump นะครับ อันนี้ลองทดลองใช้มาแล้ว ปรากฏว่าตอนนี้แรงตกเรียบร้อยแล้วนะครับ ปั๊มไม่ขึ้นแล้ว ปั๊มไม่ขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่ตัวนี้นะครับ แพงกว่าเดิม ดูสิ มันจะอยู่ยงคงกระพัน ทนไหมนะครับ ทดลองใช้กันดูนะครับ อัปเกรดใหม่นะครับครับเราก็พาดไว้บนกองผักกระเฉดนี่แหละครับ เพราะว่าผักกระเฉดหนามากนะครับ ก็เป็นทุ่นลอยน้ำให้เราได้เลยนะครับ ลองต่อกันดูนะครับ ฟังเสียงคำรามฟังเสียงปั๊ม อาจจะได้ยินเสียงปั๊มบ้างเนาะพอได้ยินเสียงนะครับ สายก็เริ่มหนัก เดี๋ยวเราเดินไปดูปลายทางกันนะครับ ว่าออกไหมตอนนี้แดดอ่อนๆนะครับ เพราะว่าหมอก หมอก พี เอ็ม นะทำให้ช่วงเวลานี้ แดดก็เลยจะสลัวหน่อยนะฮะ ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงเย็นแล้วอ๋อ ออกแล้วนะครับ สุดตรงนู้น โอ้ น้ำเยอะซะด้วย โอ้โหโอ้โห รังมดแดงนะครับ ผมเปล่านะฮะ ผมไม่ได้รบกวนนะฮะ อุ่นนี้ก่อนครับ มดแดงเต็มเลยครับ ถือว่าไหลแรงนะครับ เดี๋ยวต่อท่อก่อนครับต่อมาแล้วนะครับ ป่ะแรงไม่แรงฉีกเป้าหมายเราคือนู่นนะครับ แทง เดี๋ยวเราจะต่อ อาจจะตัดต่อเข้ากับสายเส้นเก่านี้ก็ได้ครับ จะได้ไม่ต้องต่อสายเยอะ ได้ยินเสียงน้ำแล้วครับ โอเคเลย ตอนนี้สี่โมงเย็นนะครับ สี่โมงเย็นนะครับแดดก็ประมาณนี้ นะ เรามองไม่เห็นแดด สองแผงนะครับ แดดก็ อันนี้นะฮะ แสงจาก พี เอ็ม นะครับรอดมาได้แค่นี้ก็สุดยอดแล้วครับ หมอกหนานะครับวันนี้ สี่จุดสาม แอมป์นะครับตอนนี้ ถือว่าแดดน้อยนะครับเพราะว่าใช้สองแผง เดี๋ยวถ้าเกิดว่าแดดแรงๆนี่น่าจะ เอาเรื่องอยู่นะครับเพราะสเปคปั๊มนี่สามร้อยเจ็ดสิบวัตต์ด้วยนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แผงเราแผงหนึ่งสามร้อยเก้าสิบวัตต์นะครับ หนึ่งแผงสามร้อยเก้าสิบนะครับสองแผงก็ปาเข้าไป เจ็ดร้อยกว่านะครับ เกือบแปดร้อยนะฮะ น่าจะเหลือเฟือนะครับถือว่า ทำงานเต็มที่กันไปเลยทีเดียว เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนมีแดดขึ้นมาดูนะฮะว่า มันจะแรงขนาดไหนแล้วก็ปริมาณน้ำที่ขึ้นไปนั้นขนาดเท่าเท่าไหร่นะครับพอพอใช้ไหมหรือว่าหนึ่งวันมันจะเต็ม มันจะล้นประการใดนะครับเดี๋ยวก็ไปดูกันนะครับ ตอนนี้สิบเอ็ดโมงนะครับ เก้าจุดสี่ แอมป์ เกือบสิบแอมป์เนี่ยนะ ว่า สิบเอ็ดโมงนะครับแดดค่อนข้างแรง แต่เมื่อเช้ามามันไม่ทำงานนะครับต้องถอดออกแล้วเสียบใหม่ถึงจะทำงานนะครับ ไม่รู้ว่ามันรีเซ็ตตัวเองอะไรหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวจะลองแผงเดียวนะครับอันนี้สองแผงเนาะ หนึ่งแผงครับเหลือ สี่จุดแปด หายไปครึ่งหนึ่ง พลังของเก้าแอมป์นะครับ ปั๊มเก้าแอมป์นะครับดัน หลุดเลยนะครับ บ่ออยู่ข้างล่างนู้นครับ นี้เราจะลองกับถัง ยี่สิบ ลิตรนะครับ ว่า กี่นาทีมันถึงจะเต็มนะครับ เต็มแล้วนะครับ ไม่ถึงนาทีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาเวลาที่ได้นะครับ ไปคำนวณดูว่า สาม ถังนี้ใช้เวลา เท่าไหร่นะครับ ถึงจะเต็มนะครับ จากปริมาณน้ำ สาม ถังของเราครับ ก็ หนึ่งหมื่นห้าร้อย ลิตรนะครับ จากที่เราทดลองนะครับ ยี่สิบ ลิตร ใช้เวลา สามสิบสอง วินาทีนะครับ ก็ สี่สิบ ลิตร ก็จะเป็น หกสิบสี่ วินาทีครับ แล้วก็ตีไป สี่สิบ ลิตร หนึ่ง นาทีนะครับ ก็จะง่ายนะครับในการคำนวณนะครับ เราก็เอา หนึ่งหมื่นห้าร้อย ลิตรนะครับ หารด้วย สี่สิบ นะครับ ก็จะได้เท่ากับจำนวนนาทีมานะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณ สี่ ชั่วโมง ยี่สิบสอง นาทีนะครับ น้ำถึงจะเต็มทั้ง สาม ถังนะครับ อันนี้คือในกรณีที่แดดเราคงที่นะครับ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วแดด ก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามเวลานะครับ ก็จะไม่คงที่นะครับ นั่นท่อเดิมนะครับ อันนั้นคือท่อเดิมของเรา ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นเดินท่อน้ำหนึ่งนิ้วขึ้นมาเลยนะครับ ชึบ ปริมาณน้ำไม่ต้องพูดถึงเยอะมาก นี่คือ สามถังนี่ พ่วงถึงกันนะครับ ปริมาณน้ำเป็นที่น่าพอใจมาก ก็ลองใช้กันไปยาวๆนะครับ เดี๋ยวผลเป็นยังไงก็ ว่ากันนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ